สวัสดีครับ พบกับ Matching Card แวนการ์ด พรีเมียม
โอ้
Medium Rare ตบมือหน่อย Rails วันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนะครับ แรงยังไม่หมดกันนะ เราลุยกันต่อนะครับ เป็นพรีเมียมอ้าว
ไม่แรงแรงหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
กี่โมงแล้วพี่ดูเถอะ
<laughs> มา
เออ
เนี่ยเล่นดาร์กกันเล่นดาร์กพอไปมาเลย
เดี๋ยวครับเชิด เชิดและดาร์กไป ชึบ
เจ็ดเจ็ดครับเจ็ดไป
เอ๊ะ
เจ็ดเจ็ดคนนู้นเจ็ดไป
แฟงเจ็ด
อืมเจ็ดกับแม่ เจ็ดมากับแม่
<laughs> ฮะ
เจ็ดมากับแม่
เออ
เรียกสั้นๆว่า อุ้ยเริ่ม
หยุด
เอ้ย
โอ้ยโดนใส่ก่อน
ดาร์กเจ็ด
เป็นสอง
สามใบครับน้อง
อ่ะตอนนี้ตอนนี้ช่วงนี้ขายของได้เหรอ เดี๋ยว วันพุธที่สิบกันยาเดือนหน้าที่จะถึงนี้นะครับว่า
ครับผม
ก็ บรรยากาศดี ซี พี ศูนย์เจ็ดก็จะออกนะครับ ใครที่ pre-order ไว้แบบกล่องก็เริ่มจากสองวันนั้นนะส่วนแบบแยกในชั้นขอ คืนหนึ่ง
ขอคืนเดียวเท่านั้นแหละ
อืม ได้
เริ่มนะ
นะ
เอาเลย
ได้ได้
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยขายของ
ได้ยินแล้วท้อเลย
อืม
ไปตัวหนึ่ง
ส่วนใครที่ยังไม่ได้ pre ก็สามารถ pre ได้ครับทั้งช
เปิดห้าหาสาม่
องทางออนไลน์และหน้าร้านนะครับ แล้วก็ ในวันเดียวกันก็มีสลิปยูยุแต่งหญิงออกด้วยที่หลายคนรอคอยกันมานะครับ
No liking this accent
ที่รอคอยกันมาเนิ่น
ทิ้งมือหนึ่ง
ครับผม
นานนะครับออกวันเดียวกัน
ขอชุดหนึ่ง
ทิ้งมือหนึ่ง
ครับ
คอเลส
นี่เอาเลยอ่ะ
อ่ะเริ่มเกมกัน
เข้าโซ ผ่านแล้ว
อันยังครับ
แล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
จัว ไร จัวอุ้ยแสดงสามขึ้นไปในมือหาเกรดสามหนึ่งใบขึ้นมือ
โอ้โห
ให้เขาดูเกรดสามซะด้วย
อู้โคโนเจนดากอน
โหเจ็ดตัวดราก้อนนะ
ทิ้งการ์ดในมือไปหนึ่งใบ
เออ
ขอไป
ทิ้งในมือที่ผลรวมเกรดเป็นสามหรือมากกว่า
เอาไปต่อดีป่ะต้องคิดก่อนเอาเลยก็ได้
ขอเข็ดก่อนโอ้ยมาสองตัวแล้ว
เสียเวลาเสียเวลาเสียเวลาเอาเลย อะไรครับ ไม่ค่อย
อันนี้ก็คือเมื่อกี้ เสิร์ฟทิ้งเลย
แปดพันมัน
เข้าเข้าดอโจน
โอ้ย
แปดพันแปดพัน
มี
ฮะ
เออ
มิดปะ
มีเด็ดมีเด็ด
โอเวอร์ที่เกิน
โอเวอร์ผ่านเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะแก้ให้นะ
ไลฟัน เสิร์ชตัวนี้จากกองหรือดรอป
โอ้ยอันนี้ขึ้นพอดีเลยโคตรดี้อ่ะ
โอ ยเฮียเซล เอาแล้ว
โอ้ยอยู่ดีก็ติด
<laughs>
อืมคิลเลอร์เทล
เออไป โอเวอร์ไป
ไงเดม
แวบโอเค
แล้วขอบาส
เออ
ทิ้งมือหนึ่ง
ครับผม
ทิ้ง
อยากทำอะไรครับ
เซิร์ชสองต่ำกว่าชื่อ ชื่อเหมือนกัน
ครับกี่ใบ
ไม่เกินสามใบ
อ๋อโคตรเก่งอะ อยู่ดีก็เล่น normal ไปแล้วหกใบ
โม่กอง
เมื่อกี้คนเลือกทีละใบ
เออหนักหนักเลยอ่ะ
เจอ เจอเลือกหกใบ
อืม
เอาสองใบเข้าโซหนึ่งใบคอ
เฮ้ย
เทคมือหนึ่งใบเข้าโซพี่พี่ด้วยหนึ่งใบหนึ่งใบเข้าโซ
ครับ ถ้าทำไม่ทำอ่ะ
ทำทำทำ
อ๋อทำไหม
บังคับบังคับบังคับ
อันนี้อันนี้สามารถจั่วได้
โอเค
สามารถ
โจหนึ่งฮะ
บังคับเอาเข้าโซ
สามารถจั่ว
เออ
แต่แต่
จั่วแล้วสามารถจั่ว
จะไม่โจได้ไง
โซอะไร
โซสองใบครับ
โอเคไม่ท่านตีเลย
เขาเขามา
เข้าเลยนะ
เขาเลยครับ
ตอนไหนบอกตอนไหนบอกเขา
สแตน
ว้าว
แล้วไงก็เท่าอยู่ดิ
ไอ้สแตนดีกว่า
ไม่ได้ช่วยเลย
แต่เท่าไหร่แต่ห้าพัน
สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
ปล่อยดีกว่า
สิบสาม
ไม่ได้ช่วยเลยโอ้โห ผ้าเก่าล้วน
หน้าเก่างั้นเลยอ่ะ
หน้าเก่าทั้งนั้น
ดูคามุ
ทิ้งมือหนึ่ง โอ้ ของดีทั้งนั้นเลยอ่ะ
เออเออเออ
ไม่รู้จะทิ้งไหนเลยอ่ะ
นั่นใจไว้ก่อนลืมดูมือก่อน
ได้บวกหนึ่งได้มึง ตีข้างแล้วกัน เจ๊งนะ
อืม
ครับ
ผ่านละ
อืม
จั่ว
ไปไปกักเขาลาก่อนนะเป็น
ไลท์โนไลท์คิง
เออลืมมาเขาหงายเดี๋ยวนั่นหรือเปล่าผมผมก็เบอร์ไป
โซชาร์อ่าคือโปรเทคโซชาร์หนึ่ง
ว้าว
ใช่
อ่า อยู่พี่เก็บอีกอันหนึ่งพี่เก็บไว้ไหน ใช่ใช่บนรถผมเห็นบนรถอันเนี้ย พี่วางไว้ไหนอะพี่ พี่พี่พี่วางไว้ไหนอะ
พอดพอด พอด
เมื่อกี้
โอเค
เมื่อกี้ได้นับให้ป่ะ
นะไม่ครับ
ตัวสอง
แต่รู้แค่รู้ว่าโอเวอร์เข้าไปแล้ว
หกแปดสิบสิบ
นี่
อ๋อ
สอง
อ่านไม่อยู่ฮะ
เอาเอาโอเวอร์
โอเค
วอล์กสองหมื่นสี่
โอเค
สองหมื่นสี่นะ
โหโคตรแรง
สองหมื่น
อ่า
สี่พัน
เทคอ่าเทคนี้มือหนึ่งใบก็โซพี่หนึ่งใบมือหนึ่งใบก็โซเนี่ย
อืม ไม่ทำหรอกเรา
ทำมาทำทำ
ไม่ทำ แล้วก็สามารถจั่ว
โอ้ย
สามารถจวดเนี่ย
<laughs>
เทคเทคคิลเลอร์เทล
อืม
เนี่ยมันก็โซ มีตัวเองสามใบไงเดม
เย้ฮิวเดอะทิกเกอร์
ลุก ข้อเทคบัต
อีกแล้ว
ทิ้งมือหนึ่ง เซิร์ช อ่าอะไรนะ
นี่ผมแล้วครับพี่บอล
เสิร์ชสองตามป่า
ใช่ป่ะ อืม
นี่ผมอ่ะ
ยังแต่ง
มันใส่ได้ใบเดียวเหรอ
แต่งไม่เสร็จ
ใช่
อ๋อโอเค
แต่งไม่เสร็จ
แมวแมวนรกเออ
ก็ก็ถ้า assassin ใส่ได้สี่ก็
ก็บันเทิงอะ
มันก็จะโดดสี่ตัว
อืม
แล้วแล้วก็ตีตัวละหมื่นห้าสองหมื่นดิ
ต้องเอาไปแต่งใหม่
โซเท่าไหร่พี่
พี่ไปทำที่นี่
อืมสี่ใบครับ
สี่ใบโอเคไม่ได้นะ
ครับผม
Attack Step
ครับ
Darkness Call
เฮ้ย
ติด Darkness ครับเมื่อมีการเข้า
ดังเนต
soul ใน turn นี้ครับ
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่บวกห้าพัน
บวกเท่าไหร่นะบวกหมื่นหนึ่งปะ
หมื่น
บวกห้าพัน
ว่าไป
มาอะไรบวกห้าพัน
มันต้อง บวกห้ามันต้องโซสิบห้าถึงจะบวก
อ่างั้นคือบวกแค่ห้าพัน
หมื่นห้า ใช่บวกห้าพัน
โอเคยังแค่รูป
โอเค ต้องไงวะโอเค อะไรจ้า
อันนี้ตี
สัตว์ไปครับ
สิบเก้าครับ
ออกที่สิบเก้า
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สิบสี่ยี่สิบสอง
ยี่
เออยี่ห้า
ยี่สิบห้าครับ
เอสเออ ยี่สิบสามห้าสามห้าสามห้า
นี่
สามสิบห้า
แวนบวกหมื่นแวนบวกหมื่นครับผม
ตี อ่าโอเค
เออแล้วก็ไม่บอก
แวนบวกหมื่นแวนบวกหมื่น
ก็ไม่บอก
เบอร์ยังขอโทษ
โอเคเข้าโซ โซมีมีหกไหนแดม
หลายหลายเกมจัดมันเนี่ย เฮ้ย
มีสิบจั่วสอง
เฮ้ย
มือหนึ่งใบเข้าโซ
โอ้โห
เข้าโซ
อุ้ย
คือเขาไม่คุยแล้ว อืม
อ่ายี่สิบสอง
ยี่สิบสองขอห้าพัน
สิบสองครับ ขอแค่ห้าพันเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ลืมเลย
ห้าพันห้าพันโอ้ไปแล้วไม่ลำ
สองตัว
เออ
อ่
ชิวห้าพันนะครับ
อืม
า
พี่มีรัน
กับเออกับทิวอ่ะ ฮะ
กันคิวปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
เด็กสแตนโมโน
เขามีรักก้อนมา
อ้าว
ปล่อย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 
ใส่มาก็หาเหมือนกันนะ ปล่อยนะ
กัสบัสเตอร์
ปล่อยปล่อย
ไปไปไปทางนู้นนะ
ฮิวทิกเกอร์ ของพัง
แล้วเช็คมาเป็นฮิลทิกเกอร์ครับตอนนี้กลายเป็นยืนสามไปแล้ว
อืม
อาร์ตเลียสามตัว
ยอดเลย ครับผม
ไปจุบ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 
ไอ้จุบจุบ
มือหนึ่งใบ
อืมลอยหลอม อืมอะไรวะ
ไลท์หนึ่งใบจากในโซ
ครับผม
ๆออกมาเป็น
อืม นี่
อืมไม่ดีเลยชีวิต ก็มีอยู่ตัวเดียวแหละ
อ่ะโนไลคิงโนไลคิง
อืมโปรเทค
มาเด็ก
ครับแมป
อยู่ไหนวะเนี่ย ชั้นหนึ่ง
เอ้ยอุ้ยมันหลบตบทิ้งหมดเลยวะต้องได้เหมือนเดิมปะ
ใช่ใช่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบ
สี่หมื่น
ยี่สิบเอ็ด
เออสี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
เออ อุ้ยแรงจัง
แอคแท็กสเต็ป
ครับผมเอาดงได้อีกเหรอ
เหรอโดดไหม ไม่โดดดีกว่ายืนสามหมื่นแล้ว
เออ
ตีเลยแล้วกัน
โนกาจ้า
สองทีนะ
อะไรเออว่ะ เท่าไหร่นะ บวกไปสี่หมื่นสองเหรอ
สี่หมื่นสองเป็นห้าหกไอ้ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่โอ้ยห้าสิบสี่วันนี้พี่สามหมื่น เฮ้ยปล่อยเพิ่มมาแล้ว
โชกอ
สแตน
โอ้ยใส่สแตนจริงด้วยว่ะ
ื ม
สองแดม
ตอนมีเทคโนโลยีอะไรบ้าง
ฮิวพลังแวน
โอ้ยเว้ย
แวนแวน
โอเคโอเคโอเค
ไม่เข้าแล้วนี่นะ
อืม ยี่สิบสี่ค่ะ
อืมผ่านยังครับ
อ่ะแล้ว
ผ่านเถอะ
ต้องมันสิบเก้าเนี่ยโทษโทษ
ไม่ <laughs> ไหวละ
หนาขนาดนี้
อืม
แรงสตราท
โอ้ช่างมาแล้วแวนเลย
ฟอสมาเกอร์
เล่นอะไรดีวะเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วคิดมากแล้ว
จีจีก็ต้องหายฟอก็อยากได้
ท้อว่ะ เออ เออ
ต้องทำทุกอย่าง
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว
ต้องทำจริงเหรอวะ
เฮ้ยเราอยากรู้ว่าพี่แฟรงค์ทำอะไร
เรื่องไปแล้วต้องทำทุกอย่าง
โอ้โห
ต่อต่อให้หมดมือ เอาแล้วเอาแล้วครับ
คิดก่อนเอาตัวอะไรดี กำลังคิดว่าสไตล์เลยนี่ดิ
ใช่
ที่ต้องบอกที่ต้องบอกกันนะเขายังอยู่ ride phase ใช่ไหม
ฮะ
ยังอยู่ ride phase นะ
ยังอยู่ในเฟสครับผม
เอออยู่ ride phase มีแค่ stride เออ
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยพี่ต้องเลือก phase ก่อนก่อนทิ้งมือ ตอนนี้จะผ่าน phase แล้วยัง
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
เดี๋ยวนะสไตล์สไตล์อะสไตล์
เออ
โอ้โห แล้วเขาเกมรีบกว่าเราด้วย
สไตล์ในกองหรือสไตล์นอกกอง
ในกองนี่แหละ
ดอกคิกเป็นดีเอ็นแล้วก็ของรางวัลแข่งเป็น
โอเค
ไอซุนโกคูอะชื่ออะไรไอหงอคงกับไอร่างจำแรงอะครบเลยสามใบ
สรุปมึงไปเก็บตามงานตอนนี้ครบแล้วใช่ไหม
มาคา เออใช่เอาแต่แต่ว่าเดอะรีเบิร์จะให้แค่ใบเดียว ต่อคนเพราะมันเป็นดอกคิกที่คือได้ใบเดียวก็คือต้องไป
ฮะ
อยากเล่นเลย
ออกงานอะ
นี่ก็เลยโอ้ยอยากเล่นไหม
ออกงานเนี่ย
ต้องเล่นแหละ
โคทอ
แล้วไปฟอสแวนด้วยโอ้โหก็แรงเลย
เออเอาแวนแรงเลยไม่เอาไม่คูแล้ว
แล้วก็ร่างจำแรง
นี่นี่ญาติกัน
ไอ้ร่างจำแรงอีกสองใบที่เป็นของรางวัลคือ
ไม่เข้าจ้าแล้วก็ เอามันไปก่อนดีวะ ต้องตีแวนด้วย อันนี้ไทม์ลิฟบวกสามพัน ถ้าอยู่ ถ้าอยู่แวนกับจีโซนอันนี้คือตีหมื่นสองอ่ะโอเคหมื่นสองครับ
อ่าโอเค
ครับหนึ่งครับ
หมดเท่าไหร่นะ
โอ้ยแล้วพี่แฟรงค์ว่า
หมดเท่าไหร่นะ
ไทม์ลิฟ แต่ไม่ดำหมดแล้วอะ
ฮะ แล้วไปปาเล่นทำไมอ่ะ
ไม่อยากปาหรอก <laughs> แต่มันจะเป็น
ตีสองบวกสามพัน
โอ้ย
ทำนี้มาเป็นใคร
<coughs> ไม่เหลือแล้วต้องลงเนี่ยโคตรเสิร์โคตรโซน
แล้ว <laughs> อะไรนะลิบบุญ
เออ
โอ้โหโคตรแซ่บ
ชีวิตแบบไม่ไหวละ
ชีวิตดี
ชีวิตดี จัวสองใบ
ที่ลง ชีวิตดีๆที่ลงแดม
เข้าแดมไปหลายตัวไม่ดิหมดแล้วมั้ง
เอาหนึ่งใบกลับเข้ากล่องสับกล่อง
โคตรชอบเลยท่าเมื่อก่อนเมลาวัว
เออไม่เอาอะชีวิตมีแค่นั้นแหละ
อืม เล่นอยู่อย่างเดียวเล่นอยู่ท่านั้นอย่างเดียวทั้งเกมอะ
อืม อันนี้ตีอยู่แล้วมั้ยตี
มีมือมีเวฟ
ๆน่าดี
อืม โอเค
แข่งมาเป็น
มือเท่าไหร่
ขาแข็งนะครับ
โอเค ตีตัวบันหนึ่ง หายหายตัวเองแล้วกัน
จีทำอะไรอ่ะ
อ๋อ
เลือกทำนี้ตามจริงจริงไง
อืม
อ๋อทำรีบตามจีง่ายครับทำรีบหนึ่งใบครับออกมาเป็นใครอ่ะ
นี่แล้วกัน
บุ้งออกมาเป็นโครโนเจตภาควี แล้วภาคดีมาตอนไหน
พอดีมาเดิน
ใกล้ละ
เร็วๆนี้แหละ
นี่อุตส่าห์เข้าขายของเลย
แวนมีสกิลทำลิฟแวนบวกหก
เนียนๆไหม
นี่อะไร
หมดหกพัน
อืม เอา
บวกห้าพันจากอะไรครับ
นี่ไง
พัน
ตัวเองใจโชว์แล้วตัวเองในช่องแวนการ์ด
เข้าเลยครับพี่เข้าเลยเข้าเลย
อ๋อเก่งจังเลย
คิดที่เข้าทิกเกอร์
เฮ
โอ้โ
คีแวน
้ย
หมาถึงก็โม้เลย
พลัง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 ข้างนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรโอ้
อื
โรงแรม
อืมลองได้ไหมครับ
ม
ขี้
โอเค
ขี้ขี้ขี้เผา เผาข้างเผาข้าง
ครับครับ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยรักรัก
ยอยู่ดีก็รัก
งั้นก็โดนไป
เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีรักล่ะเกิดอะไรขึ้น
สิบแปดสิบแปด
เอาไม่คิดว่า
ไป โอ้เกมแย่เว้ย
ขออนุญาตน้ำโซครับพี่
ครับผมเฮ้ย
ได้ขอดูหน่อย โซเป็นไงวะเช็คประชากร
สองสี่หกสิบแปดยี่สิบ
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอยู่ในโซ
ยี่สิบเอ็ดใบ
เฮ้ย
ลอยวับเลยแหละ
หลายแวบเลยล่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
เพิ่งเห็นว่าแขนม่วงเหมือนกัน
ม่วงอะไร
น้ำเงิน
อ่า
นี่เขาแขนม่วงใช่ไหม
ไม่หมายถึงแขนม่วงนี่
เจนการ์ด
ม่วงอะไร
พูดได้ป่ะ
เจนการ์ด
ครับผม โอ้โหสองไม่ใส่
ตัวนี้
เออชิวบวกหมื่น
ใช่ใช่
ชิวบวกหมื่นครับ ไม่มีอะไร
มาตีแวนตีแวนเจสิบสาม
สิบสามตีแวนการ์ด
เย้ อยากเล่นท่าเท่แต่ว่าไม่รู้จะรอดเปล่านี่ปล่อยด้วยไปละ
ไปไปไป
ตกไปเป็นพี่ขาแข็งครับ เชิญจั่วของฝั่งดาร์กนะครับ จั่วนี้
อะไรอะ
ทำอะไรไล่มาเป็น
เอ็น แอล เค
ไม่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 มันชื่ออะไรนะพี่ฮิวมันชื่ออะไรนะ
โซหนึ่ง
พี่ฮิวไปหน้าร้านแล้ว <laughs> ชื่ออะไรนะผีอะไรผีซอมบี้อะไรสักอย่าง
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสี่สิบ
อืม
ไอ้ซอมบี้วันนั้นนะ
หกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสาม
จำชื่อไม่ได้แล้ว
บวกสี่มันหก
เออบวกด้วยโอ้โห
โอ้โห
แรงจังอะ
โดกแรงจังอ่ะเต็มมือ
เฮ้ยเมื่อไหร่จะออกเวอร์ชันใหม่เนี่ยไอ้แท่งน้ำพลัง
บัตเตอร์จริงเมื่อกี้ใครบอกวะ
ผมเองแหละ
โอ้ยตาไม่หายเว้ย
บัตบัตเตอร์
เทค มือหนึ่งใบเข้าโซ
อืม
โจหนึ่งที่มือหนึ่งใบเข้าโซ
อืม
<laughs> บังคับ
ไม่อยากทำเลย <laughs> ทำใช่ไหม
ทำทำทำ
โตเต็มเลยไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
สามารถ
วี บี ที ศูนย์สี่ขีดหนึ่ง
อืม
เหลือปะล่ะ
ดูก่อนนะ
ไม่เอา
อืม
เตอร์ไม่เหลือนะ
แมวน้อยคอยรัก
บอกคีย์ไหมพี่
ไม่บวกไม่บวก
โอเค
อ่าไปจุย
หวนโคตรแรง พยายามนะโอเคครับ
เอากลับเอากลับเอากองก่อน
โอเคครับ
มาครับ
อ่าชาร์จแล้วค่อยจั่ว
แตนแมวครับวนกอง
ตำนานเลยเนี่ย
ไอแดมหนึ่ง
มีแต่มีแต่ฟอสซิลไว้วันนี้
อ่าการบัตเตอร์ที่
ชาร์จก่อนแล้วก็จั่ว
ส่งชาร์จจั่วครับ
เยอะมากเลยครับหลายๆชุดเลยครับ
อืมเต็มบอร์ดครับตรงนี้
โอ้ไม่คุยเขาเขาไม่คุยกับเราแล้ว
สี่หกแปดสิบ
นับกองครับกองสิบใบครับ
เออคือจะปิดแล้ว
ใช่
โอเค
นี่
อันนี้ตีก่อน
เกมครับ
ไอ้เหี้ย
สิบเก้า
เก้าเลย
เดี๋ยวจัดไปเลยพีพีเอสเดี๋ยวพี่ให้เป็นก้อนๆไปเลย
หมื่นห้าไป
หาไม่เจอก็อย่างระบายเดี๋ยวให้ไปเลย
อ่า
ทีเดียวปล่อยปล่อยทีเดียวปล่อย
ฮิว
เฮ้ยโอ้
ฮิว
ย
ไม่ตายสักที
อืม
ตายยากตายเย็น
เอาเอา
ได้เป็นเช็คอุ้ย
หมดแล้ว
โลโล
ตีเสร็จบ้านหนึ่งโซเกินสิบสามเลียสามตัว
พระพระมือพาไว้ไหน
มือหนึ่งใบ
สีม่วงอะพี่
เอานี่มานี่
สั่งพร้อมชุดพิเศษ
ลูกผมหมื่นหมดแล้ว
มือหนึ่งพระโซไล
เฮ้ยเรามีรูป
จากโซอยู่ไหนวะ
ดูก่อนเขาว่าลงอะไร
เราไล่มาเป็น บาโลแมกเนส
โอเคเอาเมคีไปแทน
แล้วก็ บวกหนึ่งขี้
อืมจะเอ๋
ขี่ด้วยครับ
เอ็กแท็กสเต็ป
นี่
อืม
กระโดด
เราออกมา
แบบนี้เรียกโค้ช
เป็น
มันต้องเรียกโคสเต็ปป่ะ
เดี๋ยวจะวาง
ดอกเน็ตยี่ก่อน
ดูดูมันแล้วก็แวนตีก่อน
นะครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบเท่านั้นครับ
ยี่สิบ
แวนเท่าไหร่อ่ะมันจะตีเท่าไหร่
ยี่สิบสามสามขี้
ใช่ที่อ๋อ
แต่โอเวอร์เขาออกไปแล้วแหละเช็คสองได้
มีแน่นอนมั่นใจว่ามี
โอ้ยเขาออกไปแล้วแหละ
อืมเขาออกไปแล้วแหละ
โอ้แม่งเละ
คานุเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
ข้างนี้เดี๋ยวบวกห้าพันครั้งนะ
ไม่ใช่บอกคีเป็นสอง
ยังต้องตี
อ๋อโอเค
อย่ารีบอย่ารีบ
รีบรีบรีบ
ยี่สิบสี่สามสองสามสอง
โทษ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 
ดูดูพีเอสดูนี่เยี่ยมต้องอยู่ที่ไหน
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอ้ย
อุ้ยตกจากเกียร์สี่ครับ
พี่บอลนับกองให้หน่อยนับกองให้หน่อย
โอ้ยติดเลย
มีอีกเหรอมาอีกเหรอ
แอบพังบอร์ดเขาปะเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปด
ไปครับ
ทำไมคุณคุณมีอะไร
พอแหละพอแหละ
อะไรวะ
ตี
ไอ้เหี้ย
สามสองเรียนไปเข้าโซ
โอ้ยจะดูดครับ
อ๋อจะจั่วการ์ด
โจสอง
ครับ
มือหนึ่งใบเข้าโซ
มือหนึ่งใบเข้าโซครับ
วันตีแค่ยี่สิบสามเนาะถูกไหมโอเคเทคของเบนนี่ครับผม
ใช่
บรึ้ง
ของเล่น
นั่นแน่
บายเลียให้เกรดรวมเป็นสามจากนั้นบวกชิวห้าพันตามเกรดที่บายบายสองใบ ครับตามการ์ดที่บายไปละห้าพันพูดผิดเป็นสามแปด
โอเค
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
Active Step โดด
ตามจำนวนการที่ถูกบายเพื่อเป็นคอร์สก็คือได้แค่ได้แค่บวกหมื่นถูกไหม
เออ ก็เออก็มันพอแล้วไงอืม
โอเค โอเคโอเค ไม่ไม่นับพลังเฉยเพราะเมื่อกี้เห็นบอกเกรด
โอเคโอเค
Attack Step
ที่บายก็เลยงง
อืมโอเคโอเคตามเกรดลงขอโทษ
โดด
อ้าวแล้วมาอีกแล้วครับ
พูดไป
ยี่สิบ
แอซิน
โดนไปเมื่อกี้ไหมนะ
เออเมื่อกี้โดนไป
การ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 
วิ่งออกมาใหม่ครับ
ถ้ามันวิ่งออกมาสี่ตัวฮะ
ตีบาสหนึ่งเลียทุกใบเข้าโซ
ไปครับบาสหนึ่งครับ ดูครับ
แล้วขอสอง
ยิบ
ขอสองใบครับ
อุ้ย
อันนี้ใช้ได้ใช่ปะ
ได้
โอเค
โอ้
โอ้โห
ย โอ้โห
แล้วแล้วจะแล้วจะจัดเซตยังไง
อ่าเรียงก่อน
อ๋อนับนับนับ
อ๋อโอเค
นับให้ดี
นี่นะอันนี้เก้า
โอเคโอเค
ใช่อ่าอันนี้คือฮาเล็กตินะครับก็คือขอมือสามใบ
สิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ใช่
อืม
ยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าไป
การจัด อ่าอันนี้เกินยี่สิบขอเซตสองหมื่นนะครับก็คือต้องจัดเซตสามใบให้ครบสองหมื่น
ยาก
เท่าไหร่นะ
อ่ายี่สิบสามสามขี
สามคิด้วยแล้วต้องการสามใบ
ยังไงนะมันต้องรวมสอง
การสามใบแล้วต้องรวมให้ได้สองหมื่น
การสั่งไปให้ลงให้ได้ลงให้ได้สองหมื่น
แค่ได้แค่ได้สองหมื่นหรอ
ต้องต้องให้ได้แค่
ใช่
เอาให้ได้สองหมื่นเป๊ะๆ
สองหมื่น จัดต้องจัดสามใบให้ได้สองหมื่นเป๊ะๆอ่าอ่าสามใบขึ้นไปให้ได้สอง
อ้าว อืมสามใบขึ้นไปอ่ะ
ห้ามห้าม
หมื่นเป๊ะ
อันนี้ปาได้ใช่ไหม
ขาดห้ามเกินสองหมื่น
ไปได้ไปได้
โอเคไปสองหมื่น
เอ้ยเขาเก็บไว้ป่ะ
แต่ต้องไปสามใบใช่ไหม
ใช่
ถ้าจะกาดจะกาดอันนี้ทัดวันเท่าไหร่นะ
ๆใช่
ใบยี่สิบสาม
แต่ต้องให้ได้สองหมื่น
แป๊บนึงนับก่อน <laughs> เออโอ้ยไม่ใช่ <laughs> หนึ่ง สองสาม
เอาตัวนี้ไหมพีบีเอส
คิว
เอาเปล่า
ห้าหก เจ็ด แปด
อันนี้ยังบวกอยู่
เก้าสิบ
บวกหมื่นบวกหมื่นโดดออกมาบวกหมื่น
เนาะ
โอ้โห
บวกหนึ่ง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย <laughs> แต่วันแรงอ่ะ
โอ้โหโดนท่ากันด้วย
ผมไม่คิดว่าผมจะเจอ
ท่าทุเรศแล้วท่านี้ถ้าโผล่มาสองตัวนี้เอาโผล่มาพร้อมกันเรียบร้อยเลย
เออ
แทบจะเช็คบิน
สวัสดีครับ
คนโดนนอนดิ้น
กลายเป็นมานั่งสอนคณิตศาสตร์กันเลยอะทีนี้ เจอสองใบนี้
สามใบห้ามเกินสองหมื่น
ห้ามเกินสองได้แค่นี้แหละ
ทำยังไงสามใบห้ามเกินสองหมื่น
ได้เข้า
เออ
ได้เข้าเอ
น่าจะได้แล้วแหละ
อ
สแตน
โอ้สามขีด
ห้าพันยังไม่เข้าไม่เข้าต้องหมื่น
อืม เอาเธอว่ะเพิ่งนึกได้เหมือนกัน
อืม อ่ะห้าพันให้นี่
ห้าพันนี้ข้างครับ
ว้าวโอเค
คม
อุ้ย
ยี่สิบสอง
เฮ้ยเช็คบินไหม
ตอนนี้ต้อง
สองหมื่น
อันนี้อันนี้อะไร
ยี่สิบสี่
ต้องสองหมื่น
ยี่สิบสี่ถ้าตก
ตกก็ยังเข้า
ถ้าตกฮิวแล้วก็กันได้โอเค มันคงได้หรอก
ยะ
ตกคิวกันได้เหรอ
เช็คฮิว
มันเป็นเท่าไหร่นะ
อ่ามันพี่พี่แฟรงค์ต้องจัดเซตสามใบให้ได้สอง
ยี่สิบสี่
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องตก
หมื่น ผมดูมือพี่แฟรงค์แล้วยังไงก็ไม่มีทางได้เลย
ต้องต้องตกโอเวอร์ฮะ
เพราะมันเป็นหมื่นห้าสองเลี้ยวชิวห้าพันคือมันต้องมันได้แค่สองใบตอนนี้อย่างนี้
โอเคโอเค โอเค ไม่
เออ
ไม่ไม่
มันเป็นสามไม่ได้เพราะมันจะเกินมาห้า
แล้ว
ไม่
พัน
แล้วก็ปาแล้วก็ปาไม่ได้
นึกว่าจะโดนอันนี้ลืม ไม่นึกว่าจะโดนอันนี้ลืม
จริงๆนะ
เมื่อกี้
โดดได้อีกรอบอะ
ยังจะโดนอีกล่ะ
เฮ้ย นี่นี่
เห็นรีบใช้นี่ไปหน่อย
ไอ้นั่นเลยเหรออ๋อ
โดดมาได้อีกรอบเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามัน
อะไรนะ
assassin โดดได้
เห็นรีบใช้นี่ไปหน่อย
ไม่เพราะมันจะดูดดูดดูดงี้
อะไรอ๋ออ๋อโดนเลยเขาโดนอ๋อใช่ใช่โดนโดนเรียโอ้โ
ดูดเลียไหมเหรอเออ
โอ้โ
อืมไม่ใช่
ห
ห
รีบใช้เรา
ท่านี้อันตรายมากอ้าว
จังจังหวะผิด
ปรบมือคือ
วันนี้วันนี้โชว์โชว์ครบสูตรเลย
ครับผม
นะชื่อชื่ออะไรนะ
อ่ะโนไลบาลง
โนโน
ใน
โนไล
ไลท์บาโล
วาโล
บาโลโอ้ยบาโลไม่มีชีวิต
อ๋อ เนาะ
ไม่ออกอ่ะ
ขับดีขับดี
แล้วเมื่อกี้ตอนจั่วสองเห็นจั่วจั่ว
ไม่แต่เห็นหน้าไอ้เช่นมันมั่นใจแล้วแหละว่าได้เดียวนะ แปลว่า
อืม
เห็น
ในกองเนี่ยมีทิ
อ
ตอน
กเยอะแน่
ออสแตน
ตอนเห็นจั่วที่สองจั่วสองเห็นจั่วคีคีไป
ไม่แต่ต้องทำไงเราจะปั่น wave assassin
อืม
จะพยายามดึงมือออกมาก่อน เพื่อจัดเซตแบบเมื่อกี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่น่าไม่น่าห่วงไม่น่าห่วงมือเลยไม่จริงน่าเล่นในนั้นน่ะดีละ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เออเลยเมื่อกี้โดนโดนสองหมื่นเข้าไป
ไม่ค่อยไม่คิดว่าจะเจอไม่ไม่ไม่ลืมไปเลย
คิดเลย
จบจบนี่หาครู
อ่ะ
ผมเก็บ
คณิตเลย
นี่ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไอตามาขับค้างแล้ว
โคตรชอบเลยท่าเนี่ยแล้วกันยังไง